วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้วิธีการทอผ้าและการแปรรูปผ้าให้เป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปเชิญไปดูข้างในกันเลย ค่ะก่อนที่เราจะไปรู้จักวิธีการย้อมนะคะ เรามารู้จักวิธี วัตถุดิบจากธรรมชาติกันก่อนค่ะ สีชมพูอ่อนนะคะ จะได้จาก ไม้ฝางค่ะ แล้วก็ สีแดงไม่แดงเท่าไหร่ค่ะ ได้จากไม้ประดู่ ที่คือไม้ประดู่ค่ะ แล้วก็สีเขียวแบบนี้จะได้จากไม้เพกาอย่างนี้นะคะ ซึ่งก็จะออกสีเขียวค่ะ แล้วก็ เปลือกไม้ขนุนค่ะ ก็จะได้สีเหลือง สีเหลืองนี่ค่ะ แล้วก็ดินแดงนะคะ จะให้สีครีม เข้มแล้วก็สีครีมอ่อนค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราย้อมเสร็จนะคะ เราจะนำไปล้างน้ำค่ะ พอล้างน้ำเสร็จนะคะเราก็จะนำไปนำมาตากค่ะ พอตากแห้งเสร็จเราก็จะนำไปค่ะหลังจากที่เราย้อมฝ้ายเสร็จนะคะ เราจะทำการกวกฝ้ายค่ะ นี่คือที่กวกฝ้ายนะคะ นี่คือความกวกฝ้ายนะคะ เราก็จะกวกฝ้ายใส่ที่กระป๋องนะคะ จากนั้นเรากวกฝ้ายเสร็จนะคะ เราก็จะ ม้วนฝ้ายค่ะนำกระป๋องมาเรียงเป็นแถวแบบนี้นะคะแล้วก็ม้วนฝ้ายนะคะ เพื่อที่จะนำไปผึ่ง ทำให้เป็นเครือค่ะนำไปผึ่งก็จะค่ะหลังจากที่เรายกฝ้ายให้เป็นเครือเสร็จนะคะ เราก็จะนำไปผึ่งค่ะผึ่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไปทอค่ะเหมือนขั้นตอนค่ะกำลังทอผ้ากันอยู่ ค่ะหลังจากที่เราได้ผ่านกรรมวิธีการทอผ้านะคะ เราก็จะได้ผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปค่ะ นี่คือผ้ารองจานนะคะ ต่อไปนี่คือผ้าปูโต๊ะค่ะ แล้วนี่ผ้าพันคอนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูผ้า ผืนมัดหมี่ประยุกต์ค่ะ ค่ะ มีหลายสีให้เลือกเลยนะคะ
ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่สนใจที่จะท่องเที่ยวและเรียนรู้ ภูมิปัญญา ล้านนาเชิงหัตถกรรมของบ้านหนองอาบช้างนะคะ เชิญมาได้ที่บ้านหนองอาบช้างตำบลสบเตี๊ยะอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่สำหรับวันนี้